สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสินแสแก้ให้รวยนะคะพบกับไฟฟ้าเช่นเคยค่ะวันนี้เราจะมาแก้ชะตาชีวิตของคุณกันค่ะว่าทำอย่างไรให้รวยให้เฮงตามหลักฮวงจุ้ยและก็โง่เฮงนะคะถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะขออนุญาตต้อนรับสินแสหนึ่งในห้าของประเทศไทยที่ดังที่สุดณตอนนี้เลยค่ะขอต้อนรับท่านอาจารย์แจ็คกี้หมิงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงคะพี่แจ็คกี้ feedback ที่ผ่านมา โอ้โหคนเจอได้พี่แจ็คกี้เรียกเลยเชิญครับเชิญครับเชิญเข้าบ้านเลย
เชิญเข้าบ้านได้เลย
เชิญเข้าบ้านเลย
ไม่ได้อะไรคืออยากจะแบบให้
ให้ดูฮวงจุ้ยให้หน่อยไม่ได้เชิญมาอยู่ด้วยนะคะ
ให้ดูหน่อย ไม่ได้เชิญมาอยู่ด้วยนะครับ
เชิญเสร็จแล้วกลับบ้านด้วย
ใช่ครับผมแล้วก็เอ่อเบอร์
นะคะ เจอหน้าขอเบอร์หน่อยขอเบอร์หน่อย
ขอเบอร์หน่อยขอเบอร์หน่อย
ขอเบอร์หน่อยขอไปกันเลยง่ายๆขอขอขออะไรคะ
ขอกันง่ายๆเลย ฮะ
ขออะไรคะ
ขอให้ดูให้
อ๋อให้ดูให้เพราะว่าตอนนี้มาบุญครองนี่คนครึกครื้นมาก
ขอให้ดูให้ฮะ ครับ
เข้าร้านโทรศัพท์มือถือเปลี่ยนเบอร์กันเป็นแถวๆเลยชมรายการของเรา
ใช่ ใช่ครับแบบว่าชอบแล้วก็อยากจะได้เบอร์ที่แบบว่า เอ่อเบอร์ไหนนะที่เหมาะธุรกิจเขาให้งานเขาดีเงินเขา ดีความรักเขารุ่ง
ค่ะ
ก็จัดหากันไป
ค่ะ
นะครับ
นะคะมาที่ในช่วงแรกของรายการของเรากันดีกว่าค่ะกับในเรื่องของฮวงจุ้ย หลายคนกำลังสงสัยว่าฮวงจุ้ยเนี่ยสามารถช่วยเรื่องการเงินการงานความรักได้จริงหรือเปล่าคะพี่แจ๊กกี้
สุดยอดเลยแหละ
สุดยอดเลย
โดยเฉพาะไอ้เรื่องสุดท้ายเนี่ยนะ
คนถามมาเยอะเรื่องความรักเนี่ยเพราะว่าบางบ้านก็มีปัญหา
ใช่ ครับ
ตัวพิธีกรก็มีปัญหา
คนรักเยอะเกิน
ตัวแขกรับเชิญก็มีปัญหา
คนรักเยอะเกินไปใช่ไหม
เหรอ ในเรื่องความรักกันนะคะหลายคนอยากจะลองหาวิธีที่จะปรับจูนความเข้าใจนอกจากความเข้าใจแล้วเรายังมีกลเม็ดเคล็ดลับเกี่ยวกับการจัดฮวงจุ้ยบ้านของคุณให้ถูกตำแหน่งกับความรักในปี
<laughs> นะครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยเขาเรียกตำแหน่งนี้ว่าตำแหน่งอะไรคะพี่แจ๊กกี้
คือเอ่อ ศาสตร์ฮวงจุ้ยนะเขาจะมีอยู่ตำแหน่งทิศทางหนึ่งเขาเรียกทิศทางท้อหวย
ค่ะ อืม
ดาวท้อหวยหรือว่าเสน่ห์ดอกท้อ
ค่ะ
การจัดทิศทางนี้ให้ส่งเสริมเนี่ยก็จะไปส่งเสริมในเรื่องหนึ่งเรื่องของคนที่ เอ่อหมายว่าให้มีคนมารักมาชอบ
อืม
ให้มีคู่ให้มีคนรักถ้าจัดให้ถูกต้องได้ตามนั้นสองบางทีแล้วอาชีพบางอาชีพเนี่ยต้องการให้คนเข้ามาได้รับความนิยม
ค่ะ ค่ะ
ต้องการที่จะได้การสนับสนุนจากคนรอบข้าง เช่นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับดารานักร้องนักแสดง ฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ดาราดังๆระดับ ประเทศระดับโลกระดับตำนานเนี่ยก็มาใช้การจัดเท้าหวยและส่งเสริมกันอย่างในประเทศสิงคโปร์ไต้หวันฮ่องกงก็สามารถที่จะจัดใช้ตำแหน่งพวกนี้ให้มาส่งเสริมชะตาชีวิตได้
เขาบอกดาราบางคนถึงขั้นเชิญซินแสไปจัดท้อหวยตำแหน่งของความรักที่บ้านเลยเพื่อที่จะคือดีเงินมีทุกอย่างแล้วมีทุกอย่างครบหมดแล้วชื่อเสียงมีแล้วแต่เรื่องความรักไม่ประสบความสำเร็จทักทีแม้กระทั่งคุณแองเจลิน่าโจลี่เอง
ใช่ ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของศาสตร์เหล่านี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างเรื่องของการจัดตำแหน่งท้องหวยเนี่ยนะผมจะอธิบายให้ฟังว่าบางครั้งการที่เราอยู่ในอาชีพใดอาชีพหนึ่งต้องการให้มีคนนิยมชมชอบหรือว่ารักเราเนี่ยการจัดท้องหวยเนี่ยก็จะเข้าไปเสริมในสิ่งเหล่านี้ได้ นะครับนะครับ
ซึ่งพลังออกมาเนี่ยอัศจรรย์อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆด้วย
ใช่ใช่
ท้อหวยต้องมีลักษณะเป็นยังไงแล้วหมายถึงอะไรคะพี่แจ๊กกี้
คือการจัดท้อหวยเนี่ยก็หมายความว่าเราจะจัดเอาของสวยๆงามๆไปตั้งไว้ในตำแหน่งที่มันไปส่งเสริมด้านความความรักหรือว่าคู่ครองซึ่งของสวยๆงามนี้เนี่ยอาจจะเป็นดอกไม้สัจกันสวยๆ
ค่ะ
จัดให้มันสวยๆให้มันมีหลากสีอาจจะเอาอะไรที่มันเป็นเรื่องของเครื่องหอมเข้าไปหรืออาจจะจัดอะไรที่จะเป็นรูปที่แทนสัญลักษณ์ของความรักเช่นนกแมนดารินเอ่อนกเป็ดน้ำคู่นกกระเรียนคู่หรืออะไรที่แทนความหมายของความรักที่มันยั่งยืนแต่
นกกระเรียน ค่ะ
มันไม่ได้ว่าไปจัดตรงนี้แล้วเนี่ยมันไปใช้ได้กับเขาเรียกว่าคือไม่ใช่แต่ละปีมันจะต้องจัดตรงนี้เหมือนกันเนี่ยแต่ละปีตำแหน่งมันต่างกันนะไม่ใช่ว่าใครคนนึงเกิดปีกุลอีกคนนึงเกิดปีม้าอีกคนนึงเกิดปีชวดอีกคนนึงเกิดปีฉลูแล้วมันจะไปจัดตำแหน่งเดียวกันไม่ใช่
อืม ใช่ ไม่ใช่
นะฮะ
งั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนี้ล่ะคะ ท้อหัวอยู่ตำแหน่งไหนคะ
อ่าโอเคอย่างนั้นผมบอกภาพรวมๆก่อน